ดีค่ะ ขออนุญาตแนะนำตัวค่ะ วันนี้ 13 ปันนามาปลูกหญ้าแฝกนะคะ นี่คือแมกนัม นี่คือบราวนี่ บราวนี่ครับ โอ้ยบราวนี่ร้อน บราวนี่ร้อน บราวนี่ไม่สนใจ คือบราวนี่ นี่คือลูกชิ้น ลูกชิ้น ลูกชิ้น เราก็ขุดสระไว้ อันนี้คือเสด็จแม่ เสด็จแม่มองกล้องหน่อย คุณแม่ชื่ออะไร
คุณแม่ชื่อบุญธรรมค่ะ
คุณแม่มองดูกล้องหน่อย อันนี้เรามาปลูกหญ้าแฝกกัน
คุณแม่ชื่อบุญธรรมค่ะ
นี่ค่ะ เราก็ขุดร่องไว้ แล้วก็ทำเนินไว้ ทำร่องรอบสระไว้ ร้อน นี่คือคนสวนนะคะ <laughs> แล้วก็เป็นผู้จัดการสวนนะคะ ผู้จัดการ 13 ปันนาชื่ออะไรคะเนี่ย แนะนำตัวหน่อย
โอ้ย
เป็นทุกอย่างเลย
เจ้าเสียมาเลยเฮ็ดจอกๆ อันนั่นด้วย